ร้อยสิบห้า จุดค่ะ อีกแวดวงหนึ่งนะคะ อีกตลาดลงทุนหนึ่งที่หลายคนติดตามนั่นก็คือเรื่องของราคาทองคำนะคะ วันนี้ไปตรวจสอบราคาทองคำกันหน่อยนะคะ กับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริมา
ค่ะ คุณฐิภาคะ ประเมินการซื้อขายทองคำในสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า จากสถานการณ์ของทางสหรัฐเองที่มีการขอยืดระยะเวลาในเรื่องของเพดานหนี้ออกไปจนถึงช่วงประมาณ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
เลยทำให้เริ่มมีการคาดการณ์กันไว้นะคะ เพราะว่าก็จะส่งผลกับในเรื่องของการปรับลดตัว คิว อี และก็คือหลังจากที่มีการยืดการพิจารณาในเรื่องของเพดานหนี้ออกไปนะคะ
ค่ะ
เลยทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์กันไว้ว่าการปรับลดตัว คิว อี เนี่ยน่าจะยังไม่ได้มีในในรอบใกล้ๆนี้นะคะ อย่างเร็วเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเดือนธันวาคม หรือมีโอกาสจะได้มีการเห็นการปรับลดตัว คิว อี อีกครั้งหนึ่งเนี่ยในช่วงประมาณปีหน้าด้วยซ้ำเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงเพราะว่าเป็นในเรื่องของความกังวลว่าตัว
ค่ะ
คิว อี จะมีการปรับลดค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ในเรื่องของเพดานหนี้ได้คลี่คลายลงนะคะเลยนักลงทุนเลยเริ่มมองว่าตัว คิว อี อาจจะมีการยืดระยะเวลาในการปรับลดเลยส่งผลบวกกับตัวตลาดทองคำตลาดทองคำเองเลยได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วถึงประมาณเกือบเกือบห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะกรอบกว้างๆของราคาทองคำในตลาดโลกอะค่ะคุณฐิภาประเมินไว้ว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะคาดไว้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เป็นแนวรับส่วนแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะซึ่งถ้าคำนวณเป็นเงินบาทบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ
ค่ะคุณฐิภาแนะนำนักลงทุนที่ถือทองคำในช่วงเวลาแบบนี้ยังไงคะ
ค่ะโดยรวมนะคะถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวคือเรามองว่าโอกาสในในแง่ของการถือทองคำระยะยาวยังยังได้นะคะก็ยังสามารถถือต่อได้อยู่แต่ว่าในแง่ของการที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเรายังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนตามกรอบค่ะถ้าขึ้นไปบริเวณแนวต้านสำคัญก็ยังแนะนำให้ขายค่ะส่วนนักลงทุนที่รอซื้อนะคะแนะนำว่าอาจจะรอโอกาสในการย่อตัวของราคาทองคำโดยที่บริเวณประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้นๆนะคะหรือว่าที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต้นๆถือว่าเป็นบริเวณที่เริ่มแนะนำให้นักลงทุนทยอยสะสมค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดค่ะส่วนสมาคมค้าทองคำก็เปิดเผยนะคะบอกว่าการกำหนดกติกาในการซื้อขายทองออนไลน์มีความจำเป็นเลยต้องเร่งจัดระเบียบค่ะติดตามจากเศรษฐกิจรอบวันค่ะ